ก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับสำหรับ คนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่กำลังมองหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มาเอาใจนะครับเพื่อนๆที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ และมีแค่บัญชี True Money Wallet นะครับ ซึ่ง วิดีโอนี้นะครับผมจะรีวิวเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเกมออนไลน์นะครับ ซึ่งเกมตัวนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะ เป็นที่รู้จักสำหรับ หลาย ๆ ท่านแล้วนะครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีจริง ๆ อาจจะยังไม่รู้จริง ๆ นะ โอเคสำหรับสายฟรีสามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน นะครับ ซึ่งถ้าใครมีเวลาเล่นเนี่ย ก็คือประมาณ 3-4 วันได้ถอนเลย แล้วก็มันจะมีเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมเมื่อทุกท่านนะครับกดลิงก์สมัครใต้วิดีโอ YouTube แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นให้เราเลือกผ่านบัญชี Facebook แล้วก็ Google แล้วก็อะไรอีกสักอย่าง ให้เราเลือกบัญชี Google นะครับ ก็คือลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมล พอเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จปุ๊บ นะครับผมมันก็จะ ให้เรานะครับ ไม่ใช่ อันดับแรกเลยมันจะให้เราโหลดแอปก่อน อันดับที่1นะขั้นตอนที่1โหลดแอป พอโหลดแอปเสร็จปุ๊บมันจะให้เรา สมัครสมาชิกโดยการให้เรากดไปที่ Google นะ แล้วก็ให้เราล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ก็คือจะปลอดภัยกว่าทุกบัญชีก็คือไม่ต้องสมัครผ่าน Facebook นะ เพราะว่า Facebook เนี่ยมันอ่อนแอ ถ้าสมมติว่า Facebook โดนบล็อกไปเนี่ย บัญชีของเราก็จะโดนบล็อกไปด้วยแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ถ้ามันขึ้นรหัสเชิญเพื่อน นะครับ ถ้ามันขึ้นรหัสเชิญเพื่อนก็กดตกลงห้ามกดข้ามนะ ถ้ากดข้ามทุกคนจะไม่ได้โบนัส 10,000นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาสมัครแล้วเขาเนี่ยกดข้ามโดยที่เขาไม่ได้กดคำว่าตกลง นะครับ เขาจะไม่ได้รับตรงนี้นะครับผมโอเค ก็เมื่อเข้ามาอันดับแรกเลยเข้ามาปุ๊บจะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยแบบผมเลยนะครับทุกคน ทีนี้ มาดูเมนูแรกเลยที่ผมจะอธิบายนะครับ เมนูคำว่าสำรวจตรงนี้ครับผมกดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับทุกคน ไอ้ตรงคำว่าสแกนเนอร์มันจะขึ้นคำว่า6/6แล้วก็ไอ้คำว่าโบนัสการสำรวจทุกคนครับ ตรงนี้คือไฮไลท์สำคัญให้ทุกคนมันจะมี0/3นะ ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกไอ้นี่เห็นไหมครับ 42/48นะครับ มันจะขึ้นนะครับของคุณนะก็คือ0/3เมื่อเรากดสำรวจ1ครั้งมันจะนับเป็น1กดสำรวจ2ครั้งนับเป็น2กดสำรวจ3ครั้งนับเป็น3ให้คุณหยุดก่อน แล้วให้คุณกดรับโบนัสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ากดรับแล้วก็กดสำรวจเนี่ยทำยังไงให้เรากดไปที่ค้นหาดาวเคราะห์กดเข้าไปเลยครับ นี่ พอกดเข้ามาแล้วให้เราจิ้มไวๆครับใช้2นิ้วจิ้มไวๆครับจิ้มยังไงก็ได้ให้มันได้เยอะๆนะครับนี่นะครับ อันแรกเราได้มา3 2 1นะก็เป็น6แล้วนะครับ7 8 9 10เห็นไหมผมได้รับ10ชิ้นส่วนนะครับอันนี้จะเป็นดาวเคราะห์ ปลานะครับจะได้ไข่ปลามานะครับเดี๋ยวผมจะพาว่าไข่ปลาทำอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้กดตกลงก่อน เห็นไหมครับทุกคนตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงที่คำว่า 43/48 นะครับมันจะขึ้น บวกมาอีกแล้วนะครับ43ตอนแรกมันขึ้น 42/48 เนาะมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเพิ่มทีละ3สมมุติว่าคุณกด3ครั้งแล้วปุ๊บต่อไปมันจะเป็น 0/6 0/6 พอคุณกด6ครั้งเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น 0/9 ขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆทีละ3นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่าประมาณ3นะครับมันจะขึ้นแบบไหน อันนี้เราใช้นิ้วกดย้ำๆย้ำๆเลยครับกดย้ำๆตรงไหนก็ได้ที่เป็นดาวเคราะห์นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้อันนี้จะเป็นไข่อันนี้จะเป็นดาวเคราะห์ที่มันเป็นดาวเคราะห์นกอันนี้จะเป็นไข่นกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปผสมว่า ต้องทำยังไงนะครับไข่มันถึงมาเป็นนกแล้วก็มีมูลค่าโอเคนะ ทีนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้โฆษณาก็ให้เราดูจนจบไม่ต้องไปดาวน์โหลดหรือติดตั้งอะไรนะครับแล้วก็ปิดโฆษณาไปได้เลยนะครับประมาณนี้ อันนี้ใช่ไหมครับเรากดดู2ครั้งแล้วนะครับทุกคนกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นดาวเคราะห์แมลงนะครับก็คือมันจะมีหลายดาวเคราะห์อันนี้จะเป็นไข่แมลงนะเราจะไปผสมพันธุ์ให้มันเป็นตัวแมลง กดปุ๊บ เมื่อกี้เรากด3ครั้งเห็นไหมครับทุกคน ถ้ากดครบ3ครั้งเนี่ยครั้งแรกมันจะขึ้นคำว่าโบนัสการสำรวจให้คุณกดรับก่อนนะ ย้ำว่าให้คุณกดรับก่อน นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยบางคนอาจจะไปกดรับทั้ง6แต่ว่า ไปกดรับโบนัสทีหลังแสดงว่าเราเสียไม่ใช่เสีย เสียการสำรวจไป3ครั้ง คือมันจะหายไปเลยนะก็คือมันจะไม่ได้นับมันจะไม่ได้นับใหม่คือถ้าเรากดรับโบนัสปุ๊บมันจะเริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับทุกคน กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเรากดครบ3ครั้งนะครับมันจะขึ้นแบบไหนนะครับอันนี้ผมกดไปก่อนนะครับ กดไปก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน กดมาปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดดูโฆษณาอีกแล้วครับ กดตกลง4748ครับทีนี้ฟึบ อันนี้ดาวเคราะห์ปลาคือดาวเคราะห์ตัวนี้มันจะสุ่มมาให้เรานะว่าเราจะได้รับดาวเคราะห์อะไรบ้างนะครับกดตกลงเห็นไหมครับทุกคนโบนัสการสำรวจนะครับรับ 5,000 เลยนะครับทุกคนเราเล่นแค่2นาทีก็ได้ 5,000 เหรียญแล้ว เล่นเล่น2รอบก็ได้ 10,000 เหรียญแล้วนะครับทุกคนก็คือเรากดสำรวจเนี่ยก็คือครั้งแรกมันจะขึ้น 0/3 นะครับตรงนี้ไอ้ตรงที่มันเป็น 5,000 กดรับครับสังเกตได้ว่าดาวตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะกดรับนี่ครับกดรับ รับรางวัล 5,000 แล้วนะครับ ถูกต้องตกลง เห็นไหมครับทุกคน ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า 0/6 แล้ว ดังนั้นมันจะให้เรารอประมาณ 10 นาทีนะครับทุกคน 10 นาทีมันจะสแกนเนอร์ดาวเคราะห์ให้เราได้1ดวงนะครับ 10 ก็คือสูงสุดก็คือ 60 นาที 60 นาทีประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงเราจะได้รับดาวเคราะห์เนี่ยก็คือ6 เหรียญ เอ้ย 6 ดาว แล้วเราไปสำรวจว่าในดาวที่ได้มาเนี่ย เราจะได้วัตถุดิบอะไรบ้าง ทีนี้วิธีการนะครับ รับดาวเคราะห์เพิ่มอีก 1 ขั้นตอนก็คือนี่ ให้เรากดคำว่าบวกด้านขวาตรงที่เป็นสแกนเนอร์นะ กดรูปบวก แล้วให้เราดูโฆษณา 1 ครั้ง มันจะได้รับอีก 1 ครั้ง เป็น 7 1 ชั่วโมงเราได้รับ 7 แล้วนะครับ 1 ชั่วโมงเราได้รับ 7 ดาว เอ้ย 7 ดาวเคราะห์ 7 ดาวเคราะห์ นะครับ พอเรากดปิด เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสแกนเนอร์ 1/6 เราสามารถสำรวจดาวเคราะห์ได้อีก 1 ครั้ง แสดงว่า 1 ชั่วโมงเราสำรวจได้ 7 แล้วนะครับ เราสำรวจได้ 7 ครั้งแล้วนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็สำรวจใช้นิ้วจิ้มแรงๆนะฮะเอ้ยจิ้มไวๆนะครับ เราจะได้ดาวเคราะห์สูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ 3 6 7 8 9 10 10 ดวงนะครับ บางครั้งมันจะขึ้นซากของดาวเคราะห์ให้เรานะครับ ก็รับไปเลย เราได้รับ 7 แล้วนะครับ ทีนี้ พอท่านตรงนี้ครับ เปิดประตูและออกเดินทางสู่ดาวดวงดาว อันนี้ก็คือดูโฆษณาอีก 1 ครั้ง เราจะได้รับอีก 1 ก็เป็น 8 แล้วนะครับ กดปุ๊บนี่นะครับข้อดีของตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกดาวเคราะห์ได้นะครับ เราจะไปดาวไหนก็ได้ ดาวผลไม้ ดาวดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ดาวเคราะห์ปลา ดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์นก ดาวเคราะห์แมลง ซึ่งตรงนี้นะครับจะไม่ได้มีผลอะไรมากมาย เพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีไหวพริบสมมติว่าคุณได้รับดาวดอกไม้มาเยอะคุณก็อาจจะเลือกดาวดอกไม้ตรงนี้เพื่อที่จะได้วัตถุดิบ เพื่อที่จะไปผสมนะครับทำให้มันอัปเกรดเลเวลขึ้นนะครับโอเคเนาะผลไม้ดีกว่านะครับ กดดูโฆษณาโอเค ดูโฆษณาเสร็จแล้ว โฆษณานี่อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างดาวเคราะห์นะครับทีนี้ดาวเคราะห์ผลไม้เรากดเลยครับ ออกเดินทาง แล้วก็กดจิ้มไวๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับวันนี้เราได้8ดาวเคราะห์แล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ มันจะมีสิ่งแปลกปลอมได้ออกมาก็คือประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูกันครับสองช่องนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตรงดาวเคราะห์ของฉัน ดาวเคราะห์ของฉันได้มาจากไหนครับ ดาวเคราะห์ของฉันได้มาจากการผสมผสานระหว่างเขาเรียกอะไรนะตรงนี้ครับ ดาวเคราะห์ตรงนี้ทุกคนยังไม่มีนะ ถ้ามันมีอย่างนี้แสดงว่าเรากดดูได้นะครับ กดเข้าไป1ครั้งเราก็เลือกสร้าง อันนี้ไม่ต้องดูโฆษณานะ ดาวเคราะห์ตรงนี้ไม่ต้องดูโฆษณา ได้จากที่เราเก็บสะสมแล้วก็ผสมนะครับ มันจะได้ดาวเคราะห์มาให้เรา กดแบบนี้นะครับ กดตกลงตรงไหนบ้างนะครับโอเค ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับผม ยานอวกาศ 8.3 เนี่ย นะครับ ไม่ต้องให้เราไปกดนะถ้าเรากดปุ๊บเราจะเสียดาว นะครับถ้าเรากดปุ๊บมันจะให้เราซื้อซึ่งผมมองว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวโอเคทีนี้ให้เรากดตรงกากบาทตรงสำรวจครับ ตรงกากบาทฟึบนี่ ให้เราไปกดคำว่าท่องเที่ยวครับตรงนี้การท่องเที่ยวเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ1ครั้ง นะครับแล้วมันจะมีชิ้นส่วนดาวเคราะห์แมลงให้เรารับเนี่ยอันบนแล้วก็อันล่าง นะครับอันล่างต้องดูวิดีโอส่วนอันบนไม่ต้องดูวิดีโอนะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อเรานะครับผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงไอ้ตรงที่จานดาวเทียมด้านมุมบนขวาเนี่ยมันจะขึ้น1ให้เรากดนะครับมันก็จะได้รับ อันนี้ไม่ต้องไปอัปเกรดมันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณคิดที่จะเล่นนานๆเนี่ย อัปเกรดนะคุ้มแต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นนานอาจจะอยากจะลองของอยากจะเล่นลองดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปอัปเกรดให้เสียนะครับ นะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูข้อนี้ครับผม ตรงนี้ก่อนพื้นที่จัดเก็บกดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับปกติแล้วนะครับผมทุกคนจะได้มาเนี่ยก็คือ 0/200 นะครับซึ่งอันนี้ผมอัปเกรดไปแล้วเนี่ย400เห็นไหมวัตถุดิบมันล้นดังนั้นพยายามอย่าให้วัตถุดิบมันเยอะกว่ากระเป๋านะครับดังนั้นให้เรากดคำว่ารวมทั้งหมดเลยครับมันจะรวมทั้งหมด เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาว่าเราจะต้องรวมอ่ะผมจะลองรวมทีละอันให้ดูก่อนก็ได้นะครับว่ารวมยังไงถ้าสมมุติว่ามันมีเครื่องหมายตกใจหรือวัตถุดิบนั้นๆมันมี5ชิ้นขึ้นไปเนี่ยเราสามารถกดรวมได้นะครับผมตรงนี้ เห็นไหมครับวัตถุดิบที่มันขึ้น5เนี่ยเห็นไหมครับอันแรกสุดเลยเนี่ยมันขึ้นเครื่องหมายตกใจตอนนี้มันมี5นะครับส่วนอันที่2มันมี4นะครับส่วนอันที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจอันที่2มันก็ขึ้น5เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้มันขึ้น10เลยนะ นี่นะครับขึ้น10ขึ้น8ขึ้น6แสดงว่าเราสามารถรวมได้แล้วกดเข้าไปที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจครับกดเข้าไปเลย ให้เรากดคำว่าประสานเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ เมล็ดแอปเปิลเนี่ยระดับ1เนี่ย ทุกคน สังเกตได้ว่า1ชิ้นเนี่ยมันจะเท่ากับ10ดาวนะครับแต่ถ้าเรารวมมันแล้วเนี่ย5ชิ้นเนี่ย ปกติถ้าเป็นเลเวล1เนาะถ้าเรายังไม่ได้ผสมเนี่ย1ชิ้นมัน10เหรียญเอ้ย1ชิ้นมัน10ดาว5ชิ้นก็50แต่ถ้าเรารวมกันเนี่ยทำให้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ ทำให้มันเป็นเขาเรียกนะงอกพันธุ์ออกมานะครับ จากที่ได้50เนี่ยมันจะเป็น55ทันทีเราเอาไปขายเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น ทีนี้พอ เลเวลมันสูงขึ้นราคามันจะยิ่งสูงขึ้นครับเป็นพันเป็นหมื่นเลยครับทุกคน ให้เรากดคำว่าประสานครับ นี่นะครับผสานแล้วนะครับมันจะได้แอปเปิลระดับ2เห็นไหมครับตอนนี้ตอนแรกเนี่ยมันเป็นเมล็ดตอนนี้เนี่ยมันเป็นต้นอ่อนต้นกล้าแล้วนะครับกดตกลงเห็นไหมครับง่ายๆเลยครับแล้วก็กดกลับปิดตรงคำว่าผสานเนี่ยกดปิดด้านบนซ้าย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองผสานรวมกันให้ทุกท่านดูนะครับ กดคำว่ารวมทั้งหมดเลยครับเราจะต้องดูวิดีโอ1ครั้งนะเมนูนี้นะครับ แต่ว่ามันจะรวมให้หมดเลยไม่ต้องรวมทีละอันนะครับโอเคครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหมครับถ้ากรณีที่เรารวมทีละหลายๆอันนะครับโอกาสที่มันจะได้รับตรงที่มันเป็นเพชรสี เขียวแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย จะเยอะแล้วก็มันมีมูลค่ามากเลยนะเพชรตัวนี้แล้วก็เห็นไหมครับตัวที่มันเป็นลูกโลกนะครับดาวเคราะห์ ที่ผมบอกว่าของคุณยังไม่มีนะครับถ้าเรารวมทั้งหมดมันจะมีโอกาสเจอแต่ถ้าเรารวมทีละอันเนี่ยโอกาสที่มันจะเจอเนี่ยจะน้อยนะครับโอเคกดตกลงครับ พอกดตกลงเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับทุกคน เมื่อกี้นะครับมันมีแค่4อันตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยไอ้ที่มันเป็น Apple ระดับ3เนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้ Apple ระดับ3มี5ละทีนี้เราจะกดให้มันเป็นระดับ4ก็กดผสานเลยครับเห็นไหมครับ ปกติแล้วนะครับปกติแล้ว Apple ระดับ3เนี่ย5ชิ้นเนี่ยมันรวมกันเนี่ยก็คือ 1,625 ดาว เห็นไหมครับทุกคนจากที่มันมีมูลค่าแค่10ดาวตอนนี้มีมูลค่า 1,625 แต่ถ้าเรารวมกันแล้วนะครับมันจะมีมูลค่าจาก 1,625 เนี่ยเป็น 2,000 เลยนะ เลเวล 4 เพราะว่าตอนนี้ Apple มันจะสุกแล้วพอ Apple สุกปุ๊บราคามันจะสูงขึ้นเราสามารถขายได้ ขายกับใครครับขายให้กับทางระบบนั่นแหละ นะครับก็กดผสานครับฟึบ ชึ่งนี่เห็นไหมครับเราจะได้ Apple ระดับ 4 จาก 1,600 เป็น 2,000 เลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราบวก Apple ระดับ 4 ได้เป็นระดับ 5 เนี่ยมันจะเป็นหลักหมื่นเลยนะครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะบวกระดับ 2 เป็นระดับ 3 กับ ให้มันเป็นองุ่นนะครับตรงนี้องุ่นระดับ 3 นะครับตรงนี้โอเค หมดแล้วตะกแตนครับตะกแตนจากระดับ 2 เป็นระดับ 3 ครับโอเค นี่นะครับตะกแตนเป็นระดับ 3 แล้วนะครับตะกแตนตำข้าวนกนะครับนกขมิ้นนะครับจาก 2 เป็น 3 ครับโอเคมีอะไรนกขมิ้นครับจากระดับ 3 เป็น 4 แล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับ เราสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆนะคือยังไม่ต้องขาย เราจะเห็นไหมครับทุกคนมาแล้วครับระดับ 3 ครับ อันนี้ถังสีฟ้า อันนี้คือไข่ปลา ปลากัดนะครับปลากัดเป็นระดับ 3 นะครับ โอเคเป็นระดับ 3 แล้วนะครับ โอเคหมดแล้วทีนี้มาดูในส่วนของอัญมณีมีไหมมีให้เรา อัปเกรดไหมไม่มีนะครับอันนี้อัญมณีจะราคาแพงหน่อยนะครับทุกคนแค่ระดับ 1 ก็ 100 แล้วอ่ะทุกคน ไม่นะแค่ระดับ1เท่าไหร่แล้วครับทุกคนระดับ1เนี่ยก็คือ ระดับ1จะได้20ระดับ1จะได้20นะ โอเคไม่มี รายการพิเศษก็ไม่มีนะครับทีนี้มาดูในส่วนของสถานีอวกาศตรงนี้ครับให้เรากดเข้าไป1ทีนะครับ เห็นไหมครับทุกคนห้องปฏิบัติการตรงนี้นะครับพอเรากดไปปุ๊บคำว่าเติมเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนคร่าวๆสมมุติว่าเรานะครับมีเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับตรงพื้นที่จัดเก็บ แอปเปิลระดับ3เนี้ยระดับ4คืออะไรลูกพีชลูกพีชเนี่ยจะเป็นผลไม้ใช่ไหมครับทุกคนมันได้มาจากดาวเคราะห์ผลไม้ตอนนี้เนี่ยเลเวล ลูกพีช4เนี่ยระดับ3เนี่ยมันมี4แล้วต้องการอีก1ดังนั้นให้เราเอาตัวที่มันเป็นระดับ3หาตัวที่มันเป็นระดับ3ระดับ3สีอะไรทุกคน ระดับ3น่าจะสีอะไรผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะระดับ3นี่ระดับ3นะครับระดับ3จะเป็นสีข้าวโพดตรงนี้เห็นไหมครับสีฟ้าๆหน่อยนะครับออกสีฟ้าๆเนาะทีนี้ให้เรา ไปที่คำว่าสถานีอวกาศแล้วก็ห้องปฏิบัติการ แล้วให้เรากดคำว่าเติมเงิน1ครั้งเพื่อที่จะสามารถ ดึงศักยภาพที่มันจะแปลงออกมาได้ทีนี้ด้านบนตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราต้องการ แปลงจากอะไรก็ได้ให้มันเป็นผลไม้ใช่ไหมครับทุกคนเราก็สุ่มเอาตรงนี้ครับเปลี่ยนจากวัตถุดิบเป็นดาวผลไม้เราก็กดตกลงทีนี้ให้เราเลือกนะครับเลือกดาวอะไรก็ได้เลือกวัตถุดิบอะไรก็ได้ที่ 0/1 ที่เป็น พยายามเอาตัวที่มันได้น้อยที่สุดซึ่งสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราจะแปลงจากดาวแมลงไปเป็นดาวผลไม้เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวที่มันจำนวนน้อยที่มันหายากๆอะไรที่มันหาง่ายๆก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับทุกคน สมมุติว่าตัวสีฟ้าเนาะทุกคนเนาะมีไหม 0/1 0/1 มีไหมครับทุกคนปลาเห็นไหมครับทุกคน มันจะขึ้น นะครับ 33/497 แสดงว่าวัตถุดิบตัวนี้นะครับผมมีมูลค่าเนี่ย33 ชิ้น นะครับ33 ชิ้นเลยนะถ้าเป็นเลเวล3แต่ถ้าเป็นเลเวล1เราต้องเลือกเลเวล1ถึง33 ชิ้น แต่ถ้าเป็นเลเวล3เราเลือกแค่1ชิ้นเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์ในการดึง ดาวผลไม้เนี่ยก็คือ33เดี๋ยวผมจะลองดึงตรงนี้ดูอีกอันนี้นะครับดาวเคราะห์ปลาเราจะไม่ค่อยได้นะครับ เลือกอันไหนก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับลองเราจะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าดาวเนี้ยเราที่เลือกเนี่ยไอที่เป็นปลาเนี่ยอยู่เลเวล3มันจะแปลงเป็น ดาวผลไม้นะครับเป็นเลเวล3เช่นกันให้เรากดคำว่าแปลงตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะได้ลูกพีชไหมทุกคนคิดว่าได้ลูกพีชไหมอันนี้คืออะไรไม่ใช่ลูกพีชนะครับทุกคนนี่นะครับเราได้กล้วยกับแอปเปิลมาระดับ3เราลองเปลี่ยนให้เป็นลูกพีชอีกทีนึงหาตัวที่มันมีระดับ3ที่เป็นอันเดียวนะครับระดับ3 1อันใช่ไหมครับสีฟ้าๆเนาะ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดคำว่าแปลงครับเพราะว่าเราต้องการ เราจะได้วัตถุดิบ1 2 3 4เราจะได้4ชิ้นนะมาดูกันว่าจะได้ลูกพีชบ้างไหมระดับ3นะครับกดแปลงครับ มีไหมลูกพีชไม่มีนะครับผมเราได้มะนาวมา2ลูกแล้วก็ องุ่นมา2ลูกดังนั้นให้เราเลือกทีละอันนะทีนี้นะ เลือกทีละอันนะครับทุกคน ดาวนกมีไหมตัวที่มันเป็นเลเวล3นะครับมีไหม ดาวเคราะห์มะเร็งมีไหมตัวที่มันเป็นเลเวล3นะครับ มีแต่เยอะเลยนะครับบางครั้ง เราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะเราสามารถแปลงไปแปลงมาได้อ่ะดาวเคราะห์ปลาอ่ะ กดแปลงครับ มีไหมลูกพีชของเราจะได้ไหม ได้มาแล้วครับผม1อันเห็นไหมครับได้แล้วทีนี้ กลับไปดูที่ พื้นที่จัดเก็บ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่นี่เห็นไหมครับทุกคนพื้นที่จัดเก็บตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับลูกพีชของเราเห็นไหมครับลูกพีชระดับ3เราจะแปลงเป็นระดับ4จาก 1,600 คะแนนเป็น 2,000 คะแนนกดผสานครับ นี่นะครับทุกคนเราได้ลูกพีชมาระดับ4เป็น 2,000 แล้ว เห็นไหมครับทุกคนเราแปลงง่ายๆมากอ่ะกล้วยเห็นไหมครับกล้วยจากระดับ3เนี่ยจะเป็นระดับ4แล้วกดผสานครับนี่เห็นไหมครับปุ๊บตึงเป็นระดับ4แล้วนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยนะครับยอดข้างล่างเนี่ยซ้ายเนี่ยตรงที่มันเป็นพื้นที่จัดเก็บ 61,425 เนี่ย คือยอด ที่เราจะขายวัตถุดิบได้ทั้งหมดถ้าเรายังไม่ขายเราก็ไม่สามารถใช้ดาวนี้ในการแลกเงินได้นะครับทีนี้ให้เรานะครับไปสังเกตดูที่ตรงนี้ครับตรงร้านค้านะครับ มันจะมีเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับนกขมิ้นระดับ4ราคาเนี่ย 2,000 ปกติแล้วเนี่ยนกขมิ้นระดับ1เนี่ยมันอยู่ที่10 บาทใช่ไหมครับ ตรงนี้กลายเป็น 2,000 ดังนั้นนะครับผมอย่าเพิ่งไปขายมัน นะอย่าเพิ่งไปขายมันทีนี้มาดูในส่วนของผมกดยังไม่หมดนี่หว่า ผสานก่อนเป็นระดับ3ก่อน เห็นไหมครับทุกคนเป็นมะพร้าวระดับ3โอเค มะพร้าวระดับ3ขึ้นมาเป็น5อีกแล้วนะครับกดผสานครับกดเข้าไป นี่นะครับกดเข้าไปเป็นมะพร้าวระดับ4ตอนนี้ระดับ4เยอะมากแล้วนะครับ ระดับ4เยอะมากแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับวัตถุดิบที่เราแปลงมาได้ทีนี้มาดูในส่วนของสถานีอวกาศครับ ตรงห้องปฏิบัติการตรงนี้ครับฟึบนี่เห็นไหมครับทุกคน มันจะขึ้น คือเราจะขุดคือเราไปสำรวจดาวเนาะมันจะได้ คล้ายๆกับฟอสซิล คือดาวที่มันไม่สมประกอบหรือไม่สมบูรณ์เราเอามา ทำให้มันสมบูรณ์โดยตรงนี้ กดคำว่าสมบูรณ์ครับนี่ นี่นะครับเราได้ส้มระดับ2มานะครับเราได้ส้มระดับ2มาอันหนึ่งซึ่งมีอันเดิมอยู่1บวกอีก1ก็เป็น2แบบนี้หรือบางทีมันอาจจะได้มา2ชิ้นเลยแบบนี้นะครับกดตกลง ทีนี้ฟอสซิลตัวนี้ครับให้เรากดครั้งหนึ่งแล้วก็กดตกลงนะครับมันจะอยู่ในกระบวนการนะครับ ในการ ผลิตนะครับหรือซ่อมแซมให้เกิดมาเป็นวัตถุดิบ ถ้าเรากดเสร็จสิ้นทันทีเราก็ดูวิดีโอแต่ถ้าเราไม่กดก็ไม่เป็นไรทุกๆ5ชั่วโมงนะตัวนี้นะ ทีนี้มาดูดัดแปลงยานอวกาศตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ให้เรามาซื้อพื้นที่จัดเก็บครั้งหนึ่งครับซื้อพื้นที่จัดเก็บนะครับการติดตั้งตรงนี้เนี่ย นะครับ เพื่อที่จะรองรับนะครับตรงนี้ร้านค้าก็ไม่มีอะไรมากที่ผมเคยบอกไปนะครับอันนี้จะเป็นร้านค้าในส่วนของการซื้อดาว ซื้อยานอวกาศนะครับ 1,000 1,000 ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้ม นะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองแต่ถ้าใครจะทำระยะยาวแบบทำยาวๆเลยก็คือกดซื้อได้ ห้องปฏิบัติการนะครับไอ้ตรงนี้คำว่าเติมเงินก็กดก็คือดูวิดีโอได้เลยนะครับแต่ผมไม่ดูนะครับเห็นไหมครับทุกคนแป๊บเดียวนะครับ เราได้สำรวจอีกแล้วครับเห็นไหมครับมันขึ้นให้เราสำรวจอีกแล้วนี่เห็นไหมครับ ได้มา2อันแล้วนะครับได้มา2ชิ้นอีกสำรวจให้มันนะครับสำรวจให้มัน นี่ ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับมันจะได้6ดาวนะครับ6ดาวเคราะห์ให้เรามากด หาวัตถุดิบดาวเคราะห์ นี่นะครับแค่นี้จบ เมื่อเรานะครับมียอดขั้นต่ำในการถอนเงินดังนี้นะครับเราสามารถถอนเงินได้ พื้นที่จัดเก็บจะเต็มอีกแล้วนะครับพยายามนะครับเคลียร์พื้นที่จัดเก็บไม่ให้มันเกินนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงที่มันเป็นกระเป๋าสีส้มที่มีรูปดาวครับกดเข้าไป นี่นะครับทุกคนมันจะมีเหรียญให้เราเรียกมันว่า ยอดข้างบนเนี่ยจะเป็นยอดที่เราขุดแล้วก็ทำกำไรจากการ ก็เรียกนะ โบนัสสำรวจด้วย โบนัสเชิญเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็โบนัสจากการ เขาเรียกอะไรนะรับดาวจากจานดาวเทียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีในส่วนของพื้นที่จัดเก็บเนาะพื้นที่จัดเก็บของเรามี 62,150 อันนี้คือเป็นคะแนนดิบที่เรายังไม่ขายแต่ถ้าเราขายคือวัตถุดิบก็หายหมดไงครับทุกคนแต่เราก็ได้แลกเปลี่ยนมานะครับดังนั้นนะครับถ้าคะแนนตัวนี้ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งขายอัพให้มันสูงที่สุดจนเท่าที่จะทำได้จนเราขี้เกียจเล่นนะทุกคนโอเคนี่นะครับเราได้มาอีกแล้วเยอะแยะเลย นะครับเราก็ประสานไปเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมครับทุกคนประสานไปเรื่อยๆง่ายๆนะครับ โอเคนี่ นี่นะครับ ก็คือประมาณนี้ไม่ยากนะครับโอเค ทีนี้วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ แนะนำยังไง ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนขวา แล้วก็ให้เรากดคำว่าบัญชีนะครับ พอกดบัญชีเสร็จปุ๊บ ให้เรากดคำว่าลงทะเบียนเป็นผู้อิทธิพล แล้วมันจะให้เรากรอกนู่นนี่นั่นสารพัดก็สามารถ แนะนำต่อเพื่อนๆได้โอเค พอเรากรอกเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปหัวใจตรงนี้ครับ หัวใจสีแดงๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดกรอกข้อมูลมันยังไม่ขึ้นนะ กดเข้าไปที่ปุ่มสีแดงๆ แล้วก็บันทึกรองรับสำเนาถูกต้อง กดติ๊กให้หมดครับ มีช่องสี่เหลี่ยมติ๊กให้หมด แล้วก็กดคำว่ายอมรับ นี่นะครับ มันจะขึ้นคำว่าแบ่งปัน ให้เรากดคำว่าแบ่งปัน นะครับ นี่ แล้วก็คัดลอก แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆได้เลย เห็นไหมครับทุกคน ผมเชิญเพื่อนมาแค่4คนเองนะ ผมเชิญเพื่อนมาแค่4คนนอกนั้นผมเล่นเอง ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ได้เล่นตลอดเวลาครับ เพราะว่าผมมีงานต้องทำ แต่ถ้าใครที่เล่นตลอดเวลา ใครที่เล่นตลอดเวลา ครบ1ชั่วโมงปุ๊บมากดเล่น ครบ1ชั่วโมงมากดเล่น แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง5วัน ได้ถอน100แล้วครับ ผมการันตีได้เลย ถ้าทุกคนเล่น เล่นบ่อยเล่นถี่นะครับ 2-3 วันก็ได้ถอนแล้วครับ100เนี่ย ซึ่งเรทราคาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เรทราคาตั้งแต่70บาท100บาท100บาท100บาทนะครับ ซึ่ง True Money เนี่ยมันใช้ประมาณ 200,276,519 ดาว นะครับ แล้วก็ใครที่จะถอนเข้าบัญชีธนาคารก็ต้องรอก่อนนะครับ รอก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะ โอเค ใครที่ ชื่นชอบในการหารายได้เสริมออนไลน์แบบนี้นะครับผมทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ทั้ง2ช่องเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ